งานสัตว์ออกยา
ได้พี่น้อง
โอ้ย
ลูกชายเพิ่น
เคยได้ผูกกันไว้นี่
มันสิเห่าคน มันแล่น
มันเข่า มันทูขึ้นใส่คนน่ะแม่ อัดลมมันไว้ มันทูขึ้นใส่คน ต้องการควันทูขึ้นใส่คนน่ะ
เออ ตัวนี้ก็ทู ได้เด็กตัวใดบางอย่างนี่ไปสั่งกิโลนี่
นี่เด้ ลุงเตรียมไว้ 2 กิโลแล้ว
สิตัดขาอันเฮ็ดอันโต๊ะกับข้าวเอาอันนี้
มันเป็นเหล็กต่อแหม
ซื่อๆ แหม บ่ได้เอาเหล็กเชื่อมทับแหม มันก็หักละ เพราะมันก็ฮู้ดีอยู่ได้ มันหันอันนี้ มันว่าสิเป็นองค์อยู่ได้ คันบ่เอาเหล็กทับใส่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเหตุการณ์พี่น้อง
บันไดแตก
บ่แม่นดอก ก็คือเพิ่นเหยียบซุมื้อซุมื้อ เฮาก็สิลืมคิดตรงนี้ไปอะนะพี่น้อง ก็สิลืมไป อันนี้ก็ตกลงมาฮ้างเลยนี่
อิหยัง
ลูกหมู
ฮะ
ลูกหมูบ่เขาเอิ้น
ลูกหมู
นี่เนี่ย ตัวขัดเนี่ย ตกลงมาพร้อมพ่อปอแล้วฮ้างเลย
ใส่บ่
บ่ อันนี้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตัวนู่นนู่นนู่น ตัวสีส้มพุ้น ใส่บ่ได้เลยมั้ง
หัวจะไปซื้อให้เขาใหม่ซะบ่
จักต้องเบิ่งก่อนว่าได้บ่ เพราะว่าที่แรกนั่นมันฮ้างแล้ว พ่อปอเพิ่นก็ซ่อม บุญพี่น้อง นี่ล่ะ วางจังซี่ล่ะพี่น้อง วางขัดจังซี่ล่ะ มาที่นี่สงสัยรอยหักแล้ว <laughs> โอ้ย ช่างน็อตย่าน ไปหาไม้มาฮองก่อน เอาฮอดอยู่ติน็อต
ปากกาแล้วกาอยู่จะขึ้นอยู่นี่
มันฮอดอยู่ติน่ะ
บ่ฮอดแล้วก็ยังไม่เหยียบมันอยู่
โอ้ เอาขึ้นไปคัดกันระวัง เอา อันนี้เพิ่นก็สิคาด
อันนี้อิหยังรถนี่มาส่งหาจักรถ
มาประมาณ ห้ารถ ดินมันนี่ล่ะ มันได้ส่ำนี้ล่ะดิน รถหนึ่ง อันนี้ได้แอมสิมาไถให้ตอนแลง ไอ้แอมเพิ่นไปไถอยู่ข้างในก่อน เพราะว่าข้างในมันเต็ม มันเทบ่ได้
อันนี้ห้ารถบ่นี่
อันนี้สี่รถ นี่ห้ารถ ตัวนี้ก็ไอ้แอมมา อันนี้ตอนแลงกับตอนเที่ยงเนี่ย ไอ้ลิ้นมาก็ยกอันนั้นไปไว้พุ้น แล้วก็ไถใส่น้ำมันนี่ ให้น้ำมันบ่หู
ขนาดนึกว่าลงหลายเลยนี่ เห็นบ่อาจารย์
หุ่นดันไปใช้อยู่ดอก มันยังดันใส่น้ำมันไปเบิดอยู่ ให้มันแน่น ให้มันอันนี้ไป ดินนี่พี่น้องคิดเบิ่งโลดมันสิเบิดจักร้อย จักร้อย บ่แม่นสิเกือบพันรถแล้วบ่ ต่อดินหม่องนี้ พี่น้องเบิ่งความสูงของอันนี้โลด เพราะว่าเฮือนซุมแคทนี่ ตะกี้นั่นน่ะ มันเป็นพื้นที่ดินที่ต่ำแฮง เวลาน้ำไหลมานี่ก็คือสิมานองอยู่เฮือนป้ายุ่นกับเฮือนแคทนี่แหละ ไหลลงใส่กัน เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แบบต่ำแฮง ห่วย คันเว้าพื้นนี่ เป็นสระได้เลย ณ ตอนนั้น เฮือนน่ะ เพราะว่ามันต่ำกว่าถนน แม่น มันต่ำจังซี่ล่ะ
แต่ว่าสิต่ำลงกว่านี้กว่าเขา
ต่ำลงกว่าดินตัวนี้อยู่หน่อยหนึ่ง เฮือนแคทน่ะ สมัยแต่ก่อนน่ะ คือถนนทางนี่ สูงกว่าเฮือน กว่าจังที่ว่าที่ซุมแคทกับมานะก็เคยเว้าอยู่ตะกี้ เฮือนอาผู้จะอยู่ตรงนั้นแหละ
ที่สูง
อยู่ตรงนั้นเป็นเฮือนสูง บัดทีนี้ฝนตกมาแฮงๆ เนาะ แฮงข้ามมื้อข้ามคืนเลยมั้ง แล้วเฮือนมันต่ำ มันต่ำกว่าถนนทาง คิดเบิ่งโลด บัดทีนี้
ดินก็ไปตลอด
บัดทีนี้ดินโตถนนทางตรงนี้นี่ คือเป็นหม่องต่ำ ต่ำกว่าหมู่บัดนี้ น้ำมันก็เลยนองที่จะไหลมาเฮือน จนเฮ็ดให้แบบเซาะขี้ดินเนาะ น้ำเซาะขี้ดินจนเฮ็ดให้เฮือนอาผู้อะจนเอียง แต่ว่าก็บ่ได้ล้ม แต่ว่าเอียงใส่เสาใส่หยัง มันเซาะนำเสานำหยัง พี่น้องก็คิดเบิ่งโลดว่า 100 รถนี่ มันสิได้ดินพอส่ำใด มันบ่ได้ได้หลายเด้พี่น้อง 100 รถ
มาลงอีก 250 รถ
200 ของมานะมาลง 250 รถนั่น แค่ตรงอันนั้นเนาะ
แต่ว่าในเฮือน เอ้ย เฮือนละสร้างมาอีกจักรถ 10 รถหรือเท่าไหร่รถในเฮือน ไปในเฮือน
10 รถหรือเปล่า
10 รถก็นี่อีกห้า
อันคันแม่ๆ จำได้ก็คือตอนที่พ่อโจมาฮับน้องอะ แค่เป็นอันส่วนที่แบบส่วนหนึ่งอะ มันจะมี
ถมไปแล้วได้นั่น
ส่วนหนึ่งจะมีตัวถมอยู่แล้ว แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าคอกงัวน่ะแหม ตัวนั้นยังไม่ได้ถมเลยตัวนั้นน่ะ เออ ตัวนั้นคือต่ำสุดเลย ก็ยังแบบ 250 รถน่ะ ก็ยังแบบบ่ได้หลาย เพราะว่าเฮาเอาระดับสูงไง
แต่ว่าเราว่า
ให้มันสูงกว่าอันถนนทาง
ถ้าไปอีกนี่ ถ้าเบิดนี่ก็คืออีก 500 รถละมา
พูดแล้ว ที่ดินตรงนี้นี่ คันลงดินค่ะ ที่ดินทั้งเบิดตรงนี้ คันลงดินน่ะ น่าจะ 1,000 กว่ารถขึ้น 1,000 กว่ารถ บัดทีนี้ ตั้งแต่ ณ ตอนนั้น ตอนนั้นรถละ 300 เพราะฐานดันนำน่ะ 350 บัดทีนี้จนขึ้น 400 450 500 ณ ตอนนี้ น้ำบ่ ตอนนี้คือ 50 รถแล้ว โอ้ บ่แม่น 500 เนาะ รถ 500 แล้ว มันเป็นหน้าฝนแม่นบ่คุณย่า
เขาเป็นหน้าฝนแล้วบัดทีนี้เขาตกจกดินมาพักไว้
แต่ว่ามันมีอีก 500 รถ คิดว่า
แม่ก็พาหลานไปยืนใส่ควันค่ะ
เขาอัน
อันนี้อะ
ตัวนี้นั่น คำสิลงตัวนี้ก็คือพุ่นน่ะ หน้าแล้งเขาจกก็มันจะสิถืกลงแน่ก็ถืกรถละ 400 อันนี้นั่น เขาจกมาอันกองไว้แล้วมันแพง แล้วบัดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันบ่เต็มกีบปานใด
500รถขนาดจะเต็มสูงส่ำกันอยู่มั้งเนาะ ฮอดบ่แม่
สิสูงส่ำกันอยู่หรอก
หมดเลยนี่ หมดเลย พูดถึงคันสมมุติลง500รถ
พอดีเลย
คำลงหมดนี่บ่ทั่วนี่หั่นติ เป็นร้อย เป็นร้อย
บ่ 500รถแม่อยู่บ่
โอ้ 500รถน่ะบ่
ก็ต้องอยู่อยู่แล้วแหละ เบิ่งแต่ซ้ำ
เฮาละสอง 200รถหนึ่งได้
บ่
เอาตอนลงไว้อยู่ได้ล่ะ ปีนแต่ละเทื่อ
บ่แม่นพูดถึงคันเฮาอัน พูดถึงคันเฮาลงให้ส่ำกันเบิด ลงใหม่แหม
100รถ
โอ้ย บ่ 100รถก็บ่พอดอก กว่าสิได้อันระยะมันความสูงมัน
ได้อีกประมาณ 100 อัน 100รถ 100 ไปปลายๆ จักร้อยเท่าไหร่
เออ บักสูง 100รถก็อยู่ดอก
อืม
รถละได้ร้อย
บ่ ช่วงนั้นเขาช่วงแล้งเขา
แม่น เว้าพื้นคันเฮาลงใหม่แหม
เออ
คันเฮาลง ณ ตอนนี้
150รถไป
เพราะว่า
นี่ พี่น้อง นี่แหละอนาคต ที่ย่ามักเว้าเสมอว่าอนาคตทางหน้าบ่เห็นว่าสิเป็นหยัง เฮามองบ่เห็นในฮู้นี่คือพ่อปอนี่ บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าสิมาตกนั่งร้าน กินข้าวแล้วเรียบร้อย เสร็จสรรพ ก็คืออันย่าไปถ่ายไปในคลิปมันก็เบิ่งบอกเขาลงดอกลงดิน ไผสิฮู้ว่าสิมาตกมาเป็น นี่ล่ะการเจ็บการเป็น การตายเฮาบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
อิหยังก็แม่
คือมานะเว้าล่ะ ฟ้าวเฮ็ดความดีโลดไทเฮา
เออ
เฮาบ่ฮู้ว่าอนาคตมันสิเป็นจั่งใด เฮ็ดไว้
เกิดอุบัติเหตุยาม
เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนเฮาฮู้จักแต่มื้อเกิดแต่บ่ฮู้จักมื้อตาย
ฮู้จักแต่มื้อวานนี่ แต่ว่ามื้ออื่นเฮาบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด เอาเจ้าของให้มันดูแลเจ้าของทุกคน แต่ว่าเรื่องจั่งซี้ไผก็บ่อยากให้เกิด เพราะว่ามันเกินคาด คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาแคท พอได้มีรายได้เพิ่มไปอีกแน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ